บิเดียจ้าจ้า โอ้สวยมากเลยบิเดียครับ โอ้ครับ จ้ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องบิเดียสวัสดีคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะที่พามาดูดอกไม้หน้าบ้านจ้ะ อันนี้เป็นดอกเอกุหลาบพันปีค่ะ หน้าบ้านเราก็จะมีค่ะ สีชมพูเนาะเนี่ยค่ะ นี่จะหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวบิเดียพา คุณลุงคุณป้าดูก่อนเนาะนี่ค่ะ บ้านเราจะมีสีขาวกับค่ะ แล้วก็สีชมพูนะคะ สีขาวมันไอ้นี่แล้วจ้ะ <laughs> เหี่ยวหมดแล้วค่ะนู่น ตรงโน้นจะสีขาวเนาะ อันนี้สีชมพูค่ะ ดูผึ้ง โอ้ยบิเดียผึ้งจะไม่ต่อยตาเลยนี่ นี่จ้ะ สีชมพูสวยๆค่ะ พอดีโรเบิร์ตบอกว่าเขามีไอ้ ไอ้งานไอ้เขาขายดอกไม้จ้ะเขามีงานอะไรไม่รู้จะขายดอกไม้ในเมือง ก็เลยจะพากันเข้าไปดูดอกไม้จ้ะ กิฟก็เลยเอ่ออยากให้คุณลุงคุณป้า ดูดอกไม้หน้าบ้านเราก่อนจ้ะ นี่ <laughs> โอ้ยโชว์มากเลย ชอบค่ะ ดอกกุหลาบพันปีสวยดีค่ะ นี่จ้ะบรรยากาศตอนนี้ บ่ายสองโมงค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองก่อนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก กัมปานูราโต๊ะสกัด
Campanula.
กัมปานูรา อันนี้เป็นดอกกัมปานูราค่ะ นี่จะสีม่วงๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่จะให้คุณลุงคุณป้าดูนะคะ สดชื่นดีค่ะ <laughs> อันนี้ฝนมันตกใส่ค่ะเนี่ย ฝนมันตกใส่ มันก็เลยไอเนี่ยค่ะ มันก็เลยยุบไปเนาะ
Hier ook.
วาไซยะ อย่า
In de muur.
นี่จ้ะ นี่หน้าบ้านเราค่ะ แล้วก็จะเป็นไอเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นสีขาวค่ะ สีขาวมันเหี่ยวหมดแล้วจะสวยสวยกิ๊บลืมเอมาถ่ายให้ดูค่ะ เนี่ยจ้ะสีขาว <laughs> ไปหมดแล้ว เดี๋ยวกิ๊บจะเข้าไปในเมืองพาคุณลุงคุณป้าไปดูเขาขายดอกไม้กันค่ะป้า Even naar de stad
Ja.
ป้ามา มาทางนี้ ลูก
Kijk, Lydia. Hier.
จะข้ามไปยังไง
Hier, bloemetjes. In de muur.
โอ้ป๊าป๊าบอกว่า โอ้มีดอกไม้ตรงโน้นด้วยเหรอป๊าป๊าเอฟเสวัสดีครับ
Kijk maar. Nou, die kap.
คุเซอร์ ปะน้องบิเดียปะ กิฟเดินมาเจอดอกกุหลาบพันปีหน้าบ้านเขาค่ะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะกำลังออกดอกเนี่ยจะดูใกล้ๆเลยค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นพันธุ์เตี้ยนะคะ เนี่ย สวยมากเลยค่ะ บิเดียสวยไหมคะ เอ้ยบิเดียชอบดอกกุหลาบจ้ะ นี่ mooi hè Veel mensen hè papa เออ คนเยอะมากเลยจ้ะ เนี่ยค่ะเขามีดอกไม้ ขายเต็มเลยจ้ะ คนก็เยอะค่ะ เนี่ยค่ะเขามาขายตรง ที่เออมีตลาดนัดวันศุกร์เนี่ยค่ะ นี่จะดอกกล้วยไม้ก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้คนเยอะมากจ้ะ เขามาเดินกันเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศจ้ะ โอ้ยกิ๊บจะเดินไปทางไหน ไม่รู้จ้ะเนี่ยตอนเนี้ย คนเยอะกว่าดอกไม้อีกค่ะ เนี่ยค่ะ Deze mooi schat. โอ้นี่สวยมากเลยพี่เดียชอบไหมลูก โอ้ยพี่เดียชอบไหมคะ ใกล้ อันนี้สวยไหมลูกนี่ อ่ะสวยอ่ะเปล่า โอ้ย สงสัยบีเดียไม่ชอบจะคนเยอะ <laughs> เนี่ยค่ะเขาก็จะมาขายเต็มเลยค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากดอกไม้ พาคุณลุงคุณป้ามาชมตลาดดอกไม้ค่ะ บีเดียอยากจะคลานอีกแล้วบีเดีย wil kruipen ฝั่งนี้ก็คนเยอะค่ะ โอ้ คนเยอะมากจ้ะ ดอกไม้ก็เยอะค่ะ สวยสวยค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ขายไปทุกที่เลยค่ะ มีแต่ดอกไม้วันนี้บีเดีย โอ้ยบีเดียก็อยากคาน <laughs> เอาไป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 คานไปคาน ไปคานเก้าเปิ่นปะ โอ้ คนที่สาม อันนี้เขาโยนเค้กใส่หน้าเพื่อที่จะ เอาเงินไปบริจาคค่ะ เอาเขาจะโยนใส่หน้าผู้ชายคนนี้ โอ้ โยนไม่โดน โชคดีไป ไปละวิเดียวิเดียเห็นหรือเปล่า มีต้นดอกมะลิด้วยค่ะ นี่จะสวยมากเลย นี่ค่ะ มีหลายต้นมากค่ะ ราคาก็ถูกกว่าเอที่ร้านนะคะ บิเดีย Wil je naar huis of wil je hier? บิเดียอยากกลับบ้านไหมคะ อยากเล่นแล้วจ้ะน้องบิเดีย Wil บิเดีย naar speeltuin? ไปสวนเด็กเล่นไหมลูก
Ik heb wel een ijsje.
ไอซ์โอ้อยากกินไอศครีมป๊าป๊าบอก โอ้ย โรเบิร์ตพาน้องบิเดียไปซื้อไอศครีมจ้ะ โอ้ยร้องไห้จ้ะบิเดียอยากคลานไม่มีที่คลานค่ะ นี่แหละค่ะ คุณลุงคุณป้าบรรยากาศในเมืองจ้ะ ตลาดนัดขายดอกไม้ค่ะ นี่จ้ะคนเต็มเลย ขายเต็มเลยค่ะ คิดว่าจะพาเดินดูแบบสวยๆหน่อย คนเยอะกว่าดอกไม้ค่ะ คนมาจากไหนไม่รู้จะมาทั้งเมืองเรียววาเดนเลยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลย
Kijk eens, video.
Hapje? <laughs> Um, dat vind je lekker, hè?
Lekker. Ik moet ze even goed beetpakken hoor.
Ja?
Even wachten.
Ja. โอ้ย
Ah, zo. Kijk eens.
เดี๋ยวหมาม้าพาไปเล่น
Oh.
ตอนนี้เขาอยากเดินอยากเล่นค่ะ
Mm. <laughs> Te groot. Kom maar, pak maar.
อร่อยไหมลูก
<laughs> Nee, niet met de vingers. Zie je? Lekker.
Lekker ใช่ป๊า ป๊า
Mag papa ook een hapje?
ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหมคะป๊าป๊า mag een hapje.
Mag papa een hapje?
Ja.
Mm. Mm. Mama ook een hapje?
Nee, dankjewel. Mama wil niet. <laughs>
Nam, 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 nam.
เป็นยังไง ช่วยกันกิน
Mm.
กินแล้วห้ามร้องไห้นะ Niet meer huilen, ja? เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพากลับบ้าน <laughs> โอ้ย
Ook op de neus? Tut. <laughs>
<laughs> ป๊าป๊าแกล้งอีกแล้ว
Lekker, lekker. Ja, mooi hè, voor de kinderen deze, speciaal.
Straks we gaan naar huis, papa. Hè?
Mm, papa vindt het ook lekker.
อ้าวเช็ดมือออกก่อนลูกเช็ดมือออกก่อนกิฟจะซื้อดอกเปอร์ตูเนียจ้ะ อันนี้เรามีทุกปีค่ะในสวน อันนี้สวยค่ะชอบสามสีเลยค่ะ นี่เนาะป๊าป๊าเนาะ อันนี้กระถางหนึ่งสี่ยูโรค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ เขาบอกว่าสามสามกระถางสิบยูโรจ้ะ <laughs> เอากระถางเดียวค่ะ มันมันเยอะนี่ค่ะ สวยมากเลยเนาะ นี่จ้ะเอาป๊าป๊าน้องบีเดียสวยไหม
Lydia, kijk eens.
เอาให้บีเดีย เอาไปไว้ในสวนลูก
Oh, wil je deze?
อย่า <laughs>
Dit wordt hem. <laughs>
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะ บีเดียกินไอศครีมหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวกิฟจะกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะได้กระถาง ห้อยรถไปกระถางหนึ่งจ้ะ <laughs> ปะ we gaan naar huis, schat. Ja? Ja, we gaan naar huis. Naar die kant op.
นี่ค่ะ เราซื้อมาห้อยที่สวนทุกปีค่ะ อันนี้เป็นบ้านนกของป๊าป๊าโรเบิร์ตจ้ะ <laughs> ไม่รู้อันอันนี้จะเอาไปไว้ไหน บ้า
Ik kan daar uh, hangen deze.
อย่า แล้วอย่าอันนี้ดีพาเดนเนียเราก็ซื้อมาแล้วค่ะ
Voor de vogel.
นี่กำลังออกดอกบานสวยเลยค่ะ สีแดงค่ะ นี่เราก็จะห้อยเอาไว้ enjoy ค่ะ เวลาหน้าร้อนเนาะเอามีคนแอบดูด้วยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนแอบดูด้วยค่ะโอ้ยอุ๊ย <laughs> ทำหน้าหมู เอาไปหาป๊าป๊าแล้ว ไปแล้วจ้ะไปแล้ว นี่ค่ะพะแนงเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวผัดหน่อไม้ใส่หมูก่อนค่ะ เดี๋ยวพะแนงก่อนจ้ะ อู้สิบเอเล็กก็เอาบ่ปะปะยะ
แซ่บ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 
<laughs> นี่พะแนงบิเดียน้อยโอ้ยเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเย็นด้วยกันจากคุณลุงคุณป้า <laughs> ทุกคนเลยค่ะ ยาน้องบิเดียสวัสดียังคะ สวัสดีค่ะ ทำยังไงคะ หมอ
Kom maar. สวัสดีครับ
ใกล้นาเดบุตรบิเดียสวัสดี
Ja, <laughs> de Boeddha.
บิเดียชอบสวัสดีพระค่ะ สวัสดีค่ะย่าสวัสดีก่อนค่ะทำยังไงคะ โอ้ยไม่ทำแล้วจ้ะ <laughs> อ่ะมา
Heb je honger?
เอาป้าป่าช้อน เอาไปพะแนงไก่จ้ะวันนี้พะแนงไก่แล้วก็ผัดหมูสามชั้นค่ะ
Mm. Lekker hè?
อยากกินค่ะเอออันนี้มันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะไอผัดหมูสามชั้นเพราะว่าพริกแกงกิ๊บไอไม่พอค่ะ
Papa proeven? Mm.
<laughs> หมดจะใส่ของโรเบิร์ตเยอะไปหน่อย
Mm. Mm. Mm.
อืมอันนี้อยากกินมากเลยค่ะ
Mm.
ผัดเอหมูสามชั้นเนาะแซ่บๆน้องวิเดียกินไข่เจียวอร่อยเลย อร่อยไหมคะ อืม
Zo, lekker.
อือหืออืมอร่อยจ้ะ Lekker hoor.
Hoi, hoi, hoi.
Papa je mag ook eten.
Ja, ik ben blij. Ik mag eten.
<laughs> Ja. มาขยับมาลูก
Ziet er lekker uit.
อือหือ
Recept.
อื
Hm?
มเอาอืมอ่า
Ze vindt het lekker.
Ja.
Ook frikandel.
ไปในเมืองมาคนก็เยอะค่ะ ไปดูดอกไม้มาคนเยอะกว่าดอกไม้ฉันเวียนหัวแล้วจ้ะ Heel veel mensen daar in de stad hè vandaag.
Ja, heel veel.
โอ้ คนดัตช์เขาไปซื้อดอกไม้จ้ะเขาวันนี้เป็นวันอะไรนะ
Eén keer per jaar.
เฮล
Hm.
Hemel Hemelvaart บอกป่ะป่ะ
Mhm.
Kan je spreken อ่ะลูกนี่นี่เอานี่
Hemelvaartsdag.
Hemelvaartsdag
Hemelvaartsdag.
ไอ้ wat betekent Hemelvaartsdag?
Oh, dat is uh, religion day. Jesus go to heaven, back to heaven.
Ja, hij is dood, hij was dood ป่ะ
Mhm.
โอ้โรเบิร์ตบอกว่าไอ้เป็นวันที่พระพระเยซูไอ้ไปขึ้นสวรรค์ค่ะ En en waarom heb een heel veel bloemen dan?
Dat is traditie. <laughs> Ja, traditie.
Traditie. โรเบิร์ต
Elke donderdag Hemelvaartsdag. Elk jaar, één keer per jaar. Ze komen uit heel Nederland bloemen verkopen.
โอ้ โอ
Ja.
้
Heel veel mensen komen uit Friesland om bloemen te kopen.
Alleen in Leeuwarden?
Ja,
Ja?
ja.
โอ้กิ๊บไม่รู้นะคะเนี่ยโรเบิร์ตบอกว่าไอ้มันเป็นประเพณีค่ะไอ้วันไอ้เฮ
Hm.
Hemelvaartsdag เป็นวันที่ไอ้เขาเอาดอกไม้จะเป็นตลาดดอกไม้มาลงที่มาขายที่เลียววาเดนค่ะ
Mhm. Hm.
ที่เมืองที่เราอยู่เนี่ย ทั้งเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ เอามาขายที่นี่ค่ะ Ik denk อ๋อ in Nederland. Alleen in Leeuwarden?
Nee. Ja.
โอ้
Soms ze staan op de markt, hè.
ย
Dit zijn de kwekers soms. Soms.
Daarom heel veel mensen hè
Ja. Mhm.
ก็ว่าอยู่ทำไมคนเยอะจังเลยแต่คิดว่าทำไม
Mm. Mm.
คิดว่าคนมาจากไอจากไหนเยอะแยะที่ไหนได้ทั้งประเทศเลยเหรอ
Tap, tap, tap.
กิ๊บก็ไม่ไม่ได้ถามโรเบิร์ตจ้ะก็โรเบิร์ตว่ามีตลาดดอกไม้ก็ไปเลยจ้ะ อืม
Ook een beetje ei, Bidia. Lekker.
เอ้ย frikandel น้องบิเดียกินไส้กรอกเนเธอร์แลนด์จาก frikandel ชอบมาก อร่อยไหมลูกโอ้ย
Rustig eten, hè, Bidia.
Ik vind lekker hoor.
Frikandel?
Nee, deze.
Bamboe. <laughs>
อ๋ อ
Ik moet nog proeven, hè.
อืม
Ik heb nog niet geproefd, die. Deze is, uh, hmm.
Spek.
Sep, sep.
<laughs>
Wat zei je? Specht? Specht?
Spek.
Oh.
Wil je spek?
Mhm.
โรเบิร์ตไม่กินจ้ะโรเบิร์ต eet niet ค่ะ โรเบิร์ตก็ไม่กินไอไอสามชั้นค่ะ
Een beetje. Doe maar, een beetje.
Beetje proberen
Mhm.
โอ้ย
Bidia? Wat proef?
อ่ะ เอาหน่อไม้ด้วย
Ei? Of frikandel?
Bamboe
<laughs> Frikandel. Nou, eieren moet even wachten.
บิเดียกินแต่ frikandel เหรอลูกกินกินไข่เจียวด้วยจ้ะไข่เจียวก็อร่อยค่ะทำยังไงก็
Heerlijk, super scherp.
Ja.
Ja. Hm.
พะแนงไก่ไหนดูดิอื
Bamboe.
ม
Ik heb bamboe in de tuin.
เดี๋ยวก่อน <laughs> เอาไหมลูก
Ik eet geen bamboe.
โรเบิร์ตบอกว่ามีต้นไผ่จ้ะเขามีไผ่อยู่ในสวน
Hm.
เขาไม่กินต้นเขาไม่กินไอ้ต้นไผ่เขาค่ะ <laughs> โรเบิร์ต
Hm.
อร่อยเนาะป้าป่ะอร่อยมาก Betekent heel lekker. Spreek maar อร่อยมาก
Aroy maak.
<laughs> Goed zo. อืม
Wat is nummer één? Frikandel of omelet?
Frikandel natuurlijk. ไหน
Dat denk ik. Ja.
ชิมไข่เจียวน้องบิเดียหน่อยโอ๊ยทิชชู่เราไปไหนนี่บิเดีย
Niet te scherp, hè? Is goed. Goed zo.
Goed zo.
Goed zo.
Nee, ik wil niet scherp. ตอนแรกจะใส่พริกค่ะ กิ๊บกิ๊บจะใส่พริก แล้วก็ชิมดูมันเผ็ดค่ะ ก็เลย ไอ้พริกแกงซื้อมาใหม่ค่ะ เผ็ดก็เลยไม่ใส่แล้วจ้ะ พอดีแล้วโรเบิร์ตบอกว่าดีแล้วไม่ค่อยเผ็ดเขาบอก
Hm.
หืมเอาลูกเอาโอ้ไข่เจียวบิเดียก็อร่อยค่ะ
Mm.
Omelet ook lekker papa maakt ook een beetje pakken hoor.
Ja, ik heb al gedaan.
Ja,
Ja.
lekker.
Heerlijk. Beetje.
อย่ามาน้องบิเดียต้องกินไข่เจียวด้วยนะลูก ไม่ใช่กินแต่ไส้กรอกนะคะ
Omelet?
อืม
Hm. Ik help je even. Hm.
ไปในเมืองบิเดียก็มีจะคาน มีแต่จะคานจะโอ้ย ตายแล้วร้องไห้จะก็เลย
Kijk.
คนก็เยอะ <laughs> กิฟจนเวียนหัวจ้ะ
Oeh, een rijstkorreltje.
อืม Bidia wil alleen kruipenนะ in de stad.
Ja.
Heel veel จ้ะ
Oh. Nee, kijk.
เอา frikandel อ่ะ
Duidelijk, hè?
เอาไป โอ้ชิ้นเล็กไปหรือเปล่าบิเดียอืม
Hm.
เอาไปลูก เดี๋ยวเอากระดาษให้ มามา
Ik eet jouw omelet wel, Lydia. Lekker.
อือฮึ Lekker มือมันจ้ะ
Wil je ook?
Ik heb al gedaan. Lekker.
Mhm. En met kipdij, is dat lekkerder dan kipfilet? Waarom?
Vet.
Ja, een beetje, hè?
อันนี้เป็นสะโพกไก่ค่ะปกติ บางครั้ง บางครั้งกิ๊บก็ทำไอ้อกไก่จ้ะเฮ้ย sorry อ่ะ sorry โอ้ยอ่ะ sorry
Wil je schrik?
บางครั้งกิ๊บก็ทำอกไก่จ้ะ แต่วันนี้ทำเอาเป็นสะโพกไก่ค่ะ มันก็มันดีค่ะ อร่อยด้วยหืมน้องไม่เอาไข่เจียวเลยป๊อปอ่ะใส่วิวเคนเอ
Nee. Zij heeft goede ogen. Zij ziet frikandel.
เอาไส้กรอกอย่างเดียวเลยจ้ะทีเนี้ยไม่กินไข่แล้ว อืมเอาไป
Als ik kan kiezen, ik neem deze, niet die, deze. <laughs>
Wat?
Lekker, lekker, super, super lekker.
อ๋อ
Aroy.
อร่อย
Frikandel, Bidia kiest frikandel. Tussen frikandel en omelet. Snap je?
โอ้
Dus ik, als ik kies, ik kies deze. Als ik moet kiezen.
โรเบิร์ตบอกว่า ถ้าฉันให้ให้ฉันเลือกฉันก็เลือกกินพะแนงเขาบอกอร่อยกว่าอันนี้
Hmm.
เขาไม่กินเออหมูจ้ะสามชั้นเนาะเหมือนบิเดียจ้ะบิเดียก็เขาก็เลือกเขาก็กิน frikandel ค่ะ เพราะว่า frikandel อร่อยกว่าไข่เจียว <laughs> Dat bedoel je โอเค
Ja. Maar ik kan wel eten, jongen.
เนี่ย
Ook lekker.
อืม ก็พากันทำกินง่ายๆแบบนี้แหละค่ะคุณลุงคุณป้า ทำแต่เอเมนูที่เขาชอบกินนะคะ กบเหรอ ไข่ไหมลูก Ja แต่เอ็ดโอ
Hm.
เจ้าไส้กรอกอย่างเดียว
Nee? Nee? Nou, dan wachten we even. Misschien wil je straks nog wat eten.
Zij wil zelf pakken. Kijk, als je maar zo doet, pak je zelf niet.
Hm.
Mm, zie je wel?
Mhm.
Am. Goed zo. Maar ook rijst, hè?
Zelf pakken.
กินข้าวเลยลูก เอาไข่เจียวใส่ปากทีเนี้ย เออกิน Nou, Bidia kan ook lopen, hè, een beetje, hè?
Twee sapjes, hè? Mhm.
เมื่อวานจ้ะ
Ja.
เมื่อวานกิฟกับโรเบิร์ตพากันนั่งดูทีวีอยู่ค่ะ บิเดียอยู่ดีๆยืนขึ้นจ้ะ
Mhm.
ยืนขึ้นแล้วก็เดินเลยค่ะ ลุกขึ้นเดินไปสองสามก้าวเรามองใหญ่เลย <laughs> ตกใจจ้ะ เอ้าอยู่ดีลุกขึ้นยืน
Heel goed.
ทั้งดีใจทั้งแบบว่าฮะไอเซอร์ไพรส์จ้ะทำได้ไง เก่งมาก กินเยอะๆจะได้เดินเก่งๆ เดี๋ยวต่อไปจะต้องวิ่งตามแล้วจ้ะให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตวิ่งตาม Straks, nee, straks je moet rennen achter Bidia.
Mm. Geen probleem, hè? Lange benen.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าไม่เป็นไรขายาวเดี๋ยววิ่งตามบีเดีย
Mhm.
อืม อืม
Ja, ik pak een beetje. Ze kan niet alles op, hè?
Nee, ik denk Bidia kan ook niet hoor. บีเดียกินไม่หมดเลยจ้ะ
Lekker, ik wil een beetje bewaren.
อืม เดี๋ยว
Mhm.
โรเบิร์ตว่าอร่อยฉันอยากเอาไว้กินวันหลังอีกก็บอกงั้นลูกไปดูปุ๊บไปนะ
Mhm.
สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะติ๊บขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and
Subscribe.
<laughs> กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะหนูจะกินแอปเปิ้ลทั้งลูกเลยค่ะ